ช่วยบอกด้วยนะครับเออว่าเกมอะไร วันนี้พี่เบมจะมาเล่นอีกแล้วนะครับ ไม่รู้เกมอะไรเขาลงมาในโทรศัพท์
ไม่รอนานจุงเบยวะ
เบาๆหน่อยได้ไหมครับทุกคน
น่าจุงเบ
แล้วครับเบาๆหน่อยได้ไหม
ย
เอออย่าให้มีเสียงเยอะนะโฟกัส พี่โหลดสิบห้า
What the fuck say?
อย่าพูดเสียงดังอย่าพูดเสียงดังพูดแบบ
มา โอเคโอเค ไอ้เนี่ย ผมเอาตัวนี้ สตาร์ทครับ ครับโอเค
ดู
เฮ้
แล้วก็เล่นเกม
ว้าวว้าวว้าว ผมเล่นกับผมมา
บีเอ็มไม่รู้เล่นเกมเล่นเกม
เราขอเล่นก่อนเราขอเล่นก่อน
เราขอเล่นเกมไหมครับเลย
ก็ ตื้อเอ้ยไฟเอ้แม่
โฟกัสเราจะโหลดให้มัน เอาเอาแบบจริงจังเลยทีนี้
ย่าฉันมาใส่ฟัง
เอา เอามันจะเล่นก่อนเอาวะ
ครับ เออนี่ผมจะไม่เล่นเกมอะไร เอาเอามึงเอามึงเอา
ต่อแบบนี้เลยพลัง
เอาเอาวะ
กูไม่ได้โหลดให้โฟกัสกูจะโหลดสิบสี่จุดศูนย์
นี่นอนรถเร็วเร็ว
จำไม่ได้เลยเกม
ฮะ
ดูความจำสั้น
เราจำซ้ำดูมันนอนเร็ว
ก็ดูการ์ตูน
อิวไม่ใช่เวลา นอนเร็วเร็วเวลานอนช้าลูกไป
โหลดสิบห้าจุดศูนย์ดีกว่านะเบนน่ะเราโหลดสิบห้าจุดศูนย์ให้โฟกัสดีกว่านะ
ไปไป ที่นี่ที่นี่ตาเราที่นี่ครับ
อืม โฟกัสที่เล่นไหมครับ
ที่นี่ตาเรา
เบมมันโหลดสิบสี่จุดศูนย์นี่
เฮ้ยกระโด ด เร็วเร็ว
เดี๋ยวเราขอเล่นเกมไหมครับเนี่ยนะ
เอ้ย
พี่กับโจ๊กเป็นคนได้มีชีวิตแล้ว นี่พี่กับโจ๊กเป็นคนได้มีชีวิตแล้ว
แกตายแกตายเออ มันมีชีวิต
เอา
อย่าวิ่
กดเลยกดเลยอันนั้นนะ
ง
เออ
เอ้ย
นี่
อะไรวะ โอ้ย
ไม่เดี๋ยวยังไม่ได้อย่างนั้นแล้ว
เออ
สี่ทุ่มแล้ว
เฮ้ย
สี่ทุ่ม
คือผมเพิ่งมาเล่นนะครับ
ไอบีเอ็มไม่เล่นเกมอะไร
อย่าว่าผม
มา
นี่พี่กระโจเป็นคนได้มีชีวิตแล้ว
อันนี้โอ๊ตจะเล่นเหมือนเดิมนะครับ อืม
วันดีวันดี เย้ เย้ ผู้ชายพี่กระโจ
เบนเดี๋ยวเราขอเล่นเกมไหมครับเนี่ย เออไม่เล่นเกมนี้แล้วเล่นเกมไหมครับเออออกก่อนนะครับเพราะผมไม่อยากเล่นละเกมเนี้ยมันไม่หนุก เออออกก่อนนี่โทรศัพท์ผมนะครับ
มาที่มาดีฉันรู้เลย ใจลงดู
ฮะ
นี่โทรศัพท์ผมนะครับ
ใจเยอะๆนะสิ
โทรศัพท์เราไม่ได้เหรอ
ดูก็ถึงได้กับพ่อมึง
อ่าไม่ได้ ก็บอกว่าโทรศัพท์มันก็ได้
ที่บอกว่าทีนี้พี่กระจูให้มันเล่นแล้วให้บอกก็เล่นแล้ว
อะ นี่แม่เหล็ก
พี่กระจูแค่ฟ้าแล้วก็กระจู
เออจะสั่งผมซื้อก็ได้นะครับ
ไม่กระจูวิ่ง ไม่ง่ายนอน
เออเซฟนี้ไหมวะ
ไม่ใช่อย่าเล่นไม่ใช่อย่ารอเล่น
เออเอาตัวรอด ไม่ใช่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 เซฟนี้ไม่ใช่เซฟนี้
จับมาจับมา
ทำไมอะเพื่อน อะไร เอ้ยซิงกา เอ้า ไอบีเอ็ม ไม่ได้ลบ ลบลบ
โอเค ไปชอบเซฟไหม
เฮ้ยมันเอปาด้าเขาไม่ได้
มามา
เอปาด้าเขาไม่ได้
โอก้า ไม่ไม่ไม่นั้นไม่ไม่นาบีไปรอด
มาจ้ามาจ้า เป็นพันอย่านั่งครับพี่โฟกัสพี่เจ็บ
สิบห้าจุดศูนย์นะ
ทุบมันเลย
เอาลบ ข้าจะบอกนะ โอ้ที่โอ้ที่จริงนี่ไม่ใช่แบบของโฟกัสนะ
อืม
เพราะว่าพวกเราหลอกของพวกเราแล้วก็โหลดใหม่
เฮ้ยเอาออกเอาออกเล่นกีฬาอื่นเล่น
ใช่
โฟกัสช่วยทำพี่
แบบอื่น
เออไป
กระจูให้
เออพอดี
ไปไปโหลดเวอร์ชันของของ
พี่กระจูให้เร็ว
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวค่อยไปดู
พี่กระจูทำมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนรู้ที่โหลดนะครับ